สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายแพรได้มีโอกาสได้มาเยี่ยม มายามบ้านพี่สาวเนาะค่ะเนาะ มีบักม่วงต้นหนึ่งว่าหลานสาวเป็นคนปลูกไว้ว่าซั้น เขาละหวงหวงว่าซั้น อืม เขาติดป้ายป้ายไว้ว่าห้ามเด็ดพี่น้อง ข้อยก็อยากกินส้ม มันบ่ส่วงพี่น้องแดดก็ร้อน อยากกิน ก็เลยใช้แผนเนาะจ้ะ เฮ้ย มันสิยากอิหยังเนาะพี่น้อง บ่ให้เด็ดว่าติ ปอกมันคาต้นนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย นี่ ข้อยบ่ผิดแม่นบ่นี่พี่น้อง อือ เราบ่ได้ทำผิดหยังเนาะ บ่เด็ดก็บ่เด็ดตั่ว กินมันคาต้นนี่ล่ะ โอ๊ย แซ่บ อืม <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่ สิว่าข้อยเฮ็ดผิดก็บ่ได้เดะ <laughs> มามามาพี่น้อง มากินนำกัน ข้อยกัดเจ้ากัด อืม หมดหน่วยนี้ก็สิอิ่มแป้เลยล่ะจ้าพี่น้อง พี่สาวก็มาพ้อเดะ ฮ้วย มึงคือมาเฮ็ดดีแท้ว่าซั้น เอ้า เขาบ่ให้เด็ดเนาะ อืม มาบ้านเพิ่นก็มาซวดลวดกินของเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เคล็ดลับนี้ไผสิไปเฮ็ดก็ได้เด้อจ้ะเด้อ นี่บ่มีผิดเนาะ นี่ บ่ให้เด็ดเราก็กินแบบนี้ล่ะ ขอบคุณจ้าเพื่อนๆทุกการรับชมวิดีโอค่ะ